สวัสดีค่ะ ก็วันนี้เราจะมาทำ React T-pop Stage อี พี ที่ห้าแล้วเนาะที่เขามา
ใช่ค่ะ
มาโชว์ก็จริงๆอ่ะมันเป็นอีของวีคที่แล้วแต่ว่าเนื่องจากว่าพวกเราติดภารกิจกันมากเราก็เลยไม่ได้ทำเราก็จะมาทำรวดเดียวในสัปดาห์นี้เลยนะคะสองวีคก็สำหรับคลิปนี้ก่อนเนาะคือก็จะเป็นโปรเจกต์
ใช่ อืม ใช่ค่ะ
Boys Don't Cry ซึ่งศิลปินที่ได้ขึ้นโชว์ในวีคนี้ก็คือ
โดนใคร
BrightVachirawit และพี่ KRIST PERAWAT
ว้าว
ทำไมกูต้องพูดไม่ชัดได้ขนาดนั้นก็ไม่รู้
คริสเขาชื่อคริสพีรวัตร
คริสพีรวัตรใช่แต่กูพูดคริสพีรวัตร
<laughs> คริสพีรวัตร เพราะว่ามันบายวชิรวิทย์แล้วก็แม่จะเป็นคริสพีรวิทย์เป็นตลกกันเลยก่อนนะ
ใช่ คริสพีรวัตร อ่ะกับซิงเกิลแรกเนอะของพี่ใบก่อนละกันเนอะพี่ใบก็คือ Move ไปไหนเนาะ
ใช่ Unmovable
อ่ะเดี๋ยวเราไปฟังกันก่อนว่า คนนี้ก็ไม่เคยทำให้ผิดหวังนะ
เออ โชว์สดๆ จะเป็นยังไงร้องสดนะคะไปดูมันดิ Move on
โอ้ กลัวตัวจริงจึ้งกว่า
จึงจริงๆกว่านะ รูปนี้ไม่ได้นะ
โอ้โหทำซีนดีว่ะ
เมื่อกี้คือเหมือนจากในทีวีเข้าไปอย่างเงี้ยเหรอ
transition ดีมากเออ
ฉันไม่รู้เลยทำไมที่ในใจฉันเหมือนเวลาหยุดไป
เต็มเต็ม
ฉันไม่รู้ว่าต้องทำทำยังไงไปต่อได้สักที
โอ้โหร้องดีนะ
ฉันก็รู้ว่าต้องลืมต้องไม่จำแต่สมองมันจำอยู่ดี
อีใบร้องเพลงยากมากเลยนะ เพราะว่าเหมือนเสียงใช้ใช้เสียงน้อยแต่ใช้
ใช
ทั้งที่
ลมเยอะ
่
รู้ว่าอะไรควรจะทำแต่ทำไม่ได้ทุกที
มาก
คำที่ใครก็บอกฉัน เคยได้ยินและคำนั้นคำพูดง่ายๆที่ฉัน
ลุกดีมากเลยอะ
ยังทำไม่ได้
เออ
ใจฉันรู้ไป
เออร้องดี
ไหน ก็ใจมันอยู่ตรงที่เธอกี่ทีที่ฉันรู้ก็ยังพลาดพลาดเดินถอยหลังไป
มึงเอาจริงๆ
พยายาม move
นักแสดงร้องดีขนาดเนี้ย
on แล้ว ฉัน
นัก
ยังไง
พยายาม
ร้องอยู่ยังไงอะ
แล้วอ่ะ
เท่าไรก็ยังคง move on ไปเพราะใจยังอยู่ที่เดิ
โอ้วันนี้ใบร้องดีมาก
ม
control ดีมากเลยอะ
I keep on moving on
อ่า
โอ้วันนี้เขาร้องดีจริงมึง
ก็รู้ต้องเดินต่อไปต้องเจออะไรกันในชีวิตแต่ลืมแค่สักคนมันก็คงไม่
มึงเขาร้องดีเนาะ
ใช่
ง่ายที่
แบบ
แรปอีก
ให้ลบเธอจากใจมันไม่ได้ง่ายไม่ใช่แค่
เสียงนิ่งมาก
delete ขอเวลาให้แผลในใจมันจางดี
อืม
ว้าว
ไม่ว่าใครก็บอกฉัน ก็เคยได้ยินและคำนั้นคำพูดง่ายๆที่ฉันนั้นทำไม่ได้
ใช้ได้ เออ
อืมลองดีมาก
ใจฉัน move ไปไหน ก็ใจมันยังอยู่ตรงที่เธอกี่ทีที่ฉัน move ก็ยังเพลอเพลอเดินถอยหลังไปพยายาม move on แล้ว
ใช้ลมหายใจเยอะเนาะเพลงอ่ะ
ใช่คือใช้เสียงน้อยมาก
จะทำเท่าไร
เนื้อเสียงบาง
ก็ยังคง move on ไป
มากแต่ว่า
เพราะใจยังอยู่ที่เดิม
ฮ่าอย่างเงี้ย ที่เดิมอย่างเงี้ยอืม ใบต้องบอกว่า
I keep on moving on.
ใบโยด
ใบหยุด
Ooh,
ในวันที่นักแสดงแบบร้องดีขนาดนี้
ooh,
อืม
No ใจฉัน move ไปไหน
เออ
กี่ทีที่ฉัน move เผลอเดินถอยหลังไปพยายาม move on แล้ว
อืม
ก็ยังคง move on ไปเพราะใจยังอยู่ที่เดิม I keep on moving
เพลงใบมันร้องยากอ่ะ คือเจ้าตัวยังร้องยากเลยแบบ
Keep on moving on.
ฟังแล้วรู้สึกแบบ
มันใช้ลมเยอะเออ
challenge น่ะเออ <laughs> ความ challenge นะเนาะ
Keep on moving on.
วันนี้เขาร้องเป็นนักร้องมากๆเลยนะ เออ
อืม
จบดีด้วย
เออเออเออ
เออเออยอม
โอ้โห
รู้แล้วว่าหล่อ
มึง
ยังไงอ่ะวชิรวิทย์
ก็คือนางร้องตกงานอยู่ มึงเอาจริง
นักร้องร้องไห้แล้วลูก
จบไปแล้วนะคะกับ Move ไปไหน
Unmovable โดยน้องไบรท์วชิรวิ
อะไรวะ
ทย์จากโปรเจกต์ Boys Don't Cry
ก็คือแบบ
ไม่ทำให้ผิดหวังเลย แล้วก็วันนี้ต้องชื่นชมไบรท์สำหรับเรารู้สึกว่า ตั้งแต่ฟังเขาร้องสดมาเรารู้สึกวันนี้เขาร้องดีที่สุด ตั้งแต่เราฟังเขาร้องสดมา
อืมไม่เพลงหนึ่งเลยนะเพลงมันยากอืมห่
เราร้องคนเดียวด้วยใช
นึ่งเลยเพลงมันยากเราร้องเหมือนกระซิบอยู่ตลอดเวลาถ้าใครนึกถึงแบบการร้องของใคร การร้องของเซเลน่าโกเมส
เออ
ก็คือร้องยากมาก
อารมณ์นั้นลมเยอะ
I'm a fourteen carats
ๆ เออ
<laughs> ใช่ป่ะเออ
fourteen carats
<laughs> ใช่ ใช่ เออซึ่งไบร์ทอะเป็นคนที่เนื้อเสียงอะบางมากแต่ว่าลมมันหนา
อืม อืม
แล้วเวลาการออกเสียงคนที่จะร้องเพลงนี้ตามอะคือ feel มันจะไม่ได้เท่าไบร์ทเว้ยเพราะไบร์ทเป็นคนร้องเพลงมี inner
อืม
ร้องเพลงมี inner แล้วลมก็หนากว่าคนอื่นอีกมันเลยทำให้เพลงนี้ออกเสียงยากมากโอ้โห Move on อย่างเงี้ย
Move on เออ
มันเหมือนจะเป็นผู้ชายเซ็กซี่อ่ะ
เออ
คือกำลังจะ twist ไปเหมือนเป็นคนที่ร้องเพลงยั่วได้อ่ะ
อืม
นึกออกใช่ป่ะเสียงไบร์ทอ่ะ
นะ Music Lover สักพักไว้มา
มึงอย่าเลย ลุควันนี้ดีมากมึงลุควันนี้ดีมากอย่า
เขาบอกมายั่วๆกูก็แบบ Music Lover
ไม่ เสียงเสียงเขาดูเป็นผู้ชายเซ็กซี่ไง
เออ
จริงๆอันนี้คือพูดเรื่องจริง
อ่ะเรื่องจริงเรื่องจริงต้องขอชื่นชมเขาเขา control เสียงดีมากวันเนี้ยเราก็แบบมีการ ad-lib อะไรใดๆด้วยไงก็ไม่ธรรมดา
นักร้องท่านหนึ่งอ่ะ ใช่ ไม่แต่อย่างไบร์ทเนี่ยคือเขาเคยได้เพลงเนี้ยเป็น Rookie ไปแล้วเนาะตอนนั้นที่นางนางได้รางวัลใช่คือมีคนโหวตแล้วนางอะชนะไปแล้วอันนี้สมควรได้จริงๆอืม
เอาเหรอเอาจำไม่ได้ อ่า อ่าใช่แล้วก็สิ่งหนึ่งที่รู้สึกว่าเขาเก่งคือ verse สองอ่ะมันจะเป็นการร้องเหมือนแรปแบบต่อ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 กันอ่ะ
ใช่ ลมหายใจอีกแล้ว
ลมหายใจคือต้องเก็บไว้เยอะมากคือเขาเป็นคน control ลมดีนะมากๆเลยต้องชื่นชมเขานะเราลองได้แบบ
อืม
smooth มากอ่ะแบบ smooth like butter
นุ่ม นุ่มละมุน
<laughs> tie-in เพลง
butter นุ่มละมุนแล้วก็ดู soft ดูเขาเขาเรียกว่าอะไรไหลไปตาม
เออ
feeling คือเขาเป็นคนร้องอาร์
ใช่
แอนด์ บี ได้แบบ
ด
ดีเลยคนเนี้ย
ี คือเขาเป็นคนชอบฟัง อาร์ แอนด์ บี อยู่แล้วแล้วเขาชอบแนวนี้แล้วก็ทำออกมาออกมาดีไง
ไบร์ทเป็นคนที่เสียง unique นะเพราะว่าสุดท้ายแล้วอะคนในประเทศเราอะไม่ได้เป็นคนที่ร้องแบบไบร์ทเยอะมากคือมันไม่คือเขาเรียกว่าอะไรหาน้อยอะคนที่ร้องด้วยลมและใช้เสียงน้อยๆอะ
ใช่ อืมอืมอืม อืม
มันน้อยนะ
อืม
แล้วก็เสียงไบร์ทอะดูเป็นเอกลักษณ์มากถ้าแบบได้ยินแบบไม่ได้เห็นหน้าก็เหมือนจะรู้ว่าเป็นไบร์ทอะ
อืมใช
เออก็รู้สึกว่าโชว์นี้แบบ
่ ด
ไม่มีอะไรจะติเพราะว่าลุคก็ดีแล้วก็ร้องก็ดีก็คือนักร้องตกงานอยู่เนาะ
ี มันก็ดี เฮ้ย
อีกคนหนึ่งแล้วกันอ่ะ
ไปดูพี่คริสดีกว่า
อันอันนี้กูฝากความหวังไว้ที่เขา
อัน เพราะว่าเขาเป็นทั้ง singer songwriter producer actor
อะไรก็ไม่รู้
<laughs> เอ็ม ซี อีก
everything in me กูว่านะมึงเชื่อกูเหอะกูฝากความหวังไว้กับเขาว่ามันเหนือแน่นอนปะ
ไปคุณคริส
อุ้ยดนตรีสดมากชอบดนตรีสดอ่ะ
อือหือร้องไห้รูปก็คือร้องไห้
เออแล้ว Boy Don't Cry นะ
อือหือขอโทษที่ยังร้องไห้ Missing
ฉันยังไม่พร้อมทำใจ
อือหือ
ว้าว
ให้ยอมรับ
มึงร้องดีมาก
ว่าเธอจะไม่กลับมา
ว้าว
ว้าว
ทรมา
นักร้องท่านหนึ่งอีกแล้ว
นที่รู้ว่าน้ำตา ไม่อาจย้อนเวลาคืนใครที่เคยอยู่ตรงนี้กับฉัน
โอ้ dynamic ดีมาก
โอ้ย มึงเขาถ่ายทอดดีมาก
มันยากเกินจะเข้าใจ
inner ดีมากแม่แล้วห่างคำคือเพราะมาก
อืม
อะไร
ยังคงคิดถึง
อืมถึง
แค่เธอ
อืมเขาไม่ใช่นักแสดงแล้วมึง
ต่อให้ดวงตะวันลาลับไปอีกกี่ครั้งก็เหมือนเดิมทำใจไม่ไหว
ร้องเพลงแล้วดูดีมาก เขาทำ arrange ดนตรีใหม่นี่
อืม
มันคิดถึง
โอ้โหร้องดีมาก
อยากได้ยินเธอบอกรักอีกสักครั้ง
ว้าว
โอ้โห
ฉั นยังอ่อนไหวภาพเธอไม่เคยหายไป
มึง
ว้าว
หากเธอได้ยินฉันขอโทษที่ยัง
โอ้โห
โอ้โห
<laughs>
คริสพี่ทำอะไร นักร้องท่านหนึ่ง
มีคำพูดคำหนึ่งที่ฉันได้ยินจากผู้ปกครองของเพื่อนเขาถามทุกคนในห้องในวันแม่ฉันยังจดจำไม่ลืมเลือนว่าอะไรที่คนเรานั้นเกิดมาแล้วมีเท่ากันคำตอบนั้นคือเวลาในแต่ละวันมันเหมือนกับคำเตือนควรใช้เวลาไปกับพวกเขาให้คุ้มค่าที่สุดในเวลาที่เราบ่นว่าเหงาว่าเศร้าหรือตัวคนเดียวไม่หยุดก็ถ้าหากลองคิดสักนิดว่ามันคือความเหงาทิพย์หรือเปล่าเราลืมใครไว้อีกคนที่จะโทรกี่ครั้งเขาก็รับหรือเปล่าล่ะแต่ก่อนเคยอยากใช้เวลาไปกับทุกช่วงที่ผ่านมาให้คุ้ม
เอาแรปไปอีก
อันนี้เขาเขียนมาจากตัวเองนะเราว่า
ค่าจนลืมตัวไปเพราะได้มัวหลงไหลไปกับแสงไฟความสว่างไสวที่มันสวยงามจนถูกเตือนสติให้ตาสว่างด้วยเหตุการณ์ที่มันไม่อาจได้เจอกันอีกตลอดกาล
น่าจะ
ใส่ท่อนแรปเข้ามาเพิ่มมาใช่ปะ
ขอโทษในตอนที่ทำผิดพูดยากทุกๆครั้งในตอนที่เขานั้นยังอยู่แต่คำขอโทษที่มีวันสิ้นสุดคือพูดกับรูปขอโทษที่ยังร้องไห้อยู่คุณค่าของเวลาสำคัญกว่าเงินตราเพราะถ้าหากสูญเสียใครไปมีเงินเท่าไหร่ก็ไม่อาจฟื้นโชคชะตา
ใช่แต่ original ไม่มี แต่แรปดีอ่ะ
แค่เธอ ต่อให้ดวงตะวันลาลาไป
แล้วดนตรีสดด้วยอ่ะเข้าใจว่า
อีกกี่ครั้งก็
ใช่
ไม่มีไม่มีเสียงคอรัสเลย
เหมือนเดิมทำใจไม่ไหว
ยากมาก
มันคิดถึง
เขา control ทุกอย่างดีหมดเลยอะ
อยากได้ยินเธอบอกรักอีกสักครั้งฉันยังอ่อนไหวภาพเธอไม่เคยหายไป หากเธ ได้ยินฉันขอโทษที่ยัง
เพลงร้องยากมากเลยอะ
โห เสียงหลบเยอะมาก
ยังไม่ลืมเรื่องราวที่เคยมีความสุขทุกทุกสิ่งยังคงไม่หายไป
โอ้
ต้องขอโทษเธอมองลงมายังคงเห็นฉันยิ้มตา
ว้าว
โอ้ยมันไม่ใช่แล้วอ่ะ
ไม่ คำสัญญาที่ให้ไว้
เอาเรื่อง
โอ้
และมันยังคิดถึง
ว้าว แค่เธอ
ต้อง
โอ้ยทำไมร้องดีขนาดนี้อ่ะ
วันและไป อีกกี่ครั้งก็เหมือนเดิมทำใจไม่ไหว มันคิดถึง
ชอบท่อนฮุกเขาอะตั้งแต่สตูดิโอแล้วอะ
เธอบอกรักอีกสักครั้งฉันยังอ่อนไหว ภาพเธอไม่เคยหาย
ดีมาก
ขอโทษที่ยัง ร้องไห้
โอ้ยพี่คริส
เกินเวอร์ เก่งมาก นักร้องกุมขมับแล้วแม
อะไรวะกูแบบอะไร
่
<laughs> นักร้องแบบยืนเท้าเอวแล้วอะข้างหลังเวทีอย่างเงี้ย อะไร
อะไรกัน
เข้าใจบ้านทั้งสองคนเลยอะ ก็ตั้งแต่อีใบแล้วอะ นี่มาพี่คริสอีกอะพี่คริสเนี่ยหนักกว่าอีก
โอ้ยวันนี้คริสต์มาสเซอร์ไพรส์เราเลยนะ
พี่คริสหนักกว่าเพราะว่าพี่คริสมาเป็น มาเป็น artist แบบของจริง
มาก
การร้องคือเทคนิคแพรวพราวมากลูก ad-lib เสียงหลบมาเต็มลมมาเต็ม
ๆใช่
แล้วทุกคำมี ad-lib หมดเลย
เออ
ตั้งแต่ขึ้นมาเพราะว่าถ้ากลับไปฟัง studio version พี่คริสไม่ใส่เยอะขนาดนี้เราว่าเขาตีโจทย์ดีเพราะว่าตรงตอนที่อยู่ในสตูดิโอมันจะต้องร้องให้มันเศร้ามากว่าแต่เนี้ยมันเป็นเวทีของเขาละเขาต้องใส่ไหม
ใช่ อืม ต้องโชว์ของนิดนึง
มึงมันมันเหมือนแบบมาแบบ The Masked Singer แล้วอีกนิดนึง เข้าใจว่าการออกเสียงใช้เทคนิคอ่ะคือเขาใช้เสียงหลบสูงบ่อยด้วยอ่ะแบบทุกทุกการที่จะ
<laughs> เออเออเออ
twist ไปอีกท่อนหนึ่งอ่ะคือเขาเหมือน improvise
อืมอืมจะบอกว่าเขาทำให้เราเซอร์ไพรส์ทั้งเพลงเลยอะตั้งแต่ขึ้นมาเลยแบบ
เกินอ่ะ ลม dynamic
เฮ้ย dynamic ดีมากใช่ป่ะแล้วแล้วห่างคำเขาอะห่างเสียงอะ
ไบเบดอ่ะ
ไวเบดดีมากแล้วพอมาเป็นท่อนฮุกอะเขาใช้เสียงหลบอะ
อืม เยอะมาก
เยอะมากแล้วหลบดีมากไงสูงด้วย แล้วพอมาเป็นแรปเลยก็อ้าว มีแรปอีกเหรอ
เอาอีกเหรอ
อ้าว
จะเอามาเลยเหรอ
ใส่แรปด้วยร้องเองอีก
เอ้ย เอ้ย
เฮ้ย
<laughs> จริง
ไปไปเฮ้ย
<laughs> เอาเลย
อ่ะ
อยากทำอะไร
ทำเลย
ทำเลย
แล้วก็ที่เราเซอร์ไพรส์สุดคือตอนที่ร้องเสร็จแล้วเราปรบมือให้อันนั้นอะตอนจบมันมันเหมือน
เพราะว่ามันหลบสูงมันเป็น
มันเหมือนจะวากแล้วอีกนิดนึงอะฮ่าหายอะคำว่าหายเขาอะ
เออใช่ อย่างเงี้ยแล้ว
แบบแล้วเขาเหมือนรวมรวมพลังออกมาด้วยนะเหมือนแบบ <laughs> หายใจเออ
หลบสูง ก็เอาเข้ากระบังบงกระบังลม
เอาบังลมไปปะ <laughs> อะไรของเขาอะอีกนิดนึงเขาจะวากแล้วมึงคือเขาสูงมาก
แล้วเราเราเราอยากชื่นชม inner ด้วยมันไม่ใช่แค่เทคนิคที่มันแบบ
ใช่ inner
มาแบบร้อยแปดพันเก้าในวันนี้เนาะคือมันไม่ใช่เทคนิคแบบแค่เทคนิคอะแต่ inner มันสำคัญมากเพราะว่าเพลงนี้มันเศร้าแล้วเขาบอกว่าเขาเขียนมาจาก
ใช่ เรื่องจริง
เรื่องจริงที่เป็นชีวิตเขามันก็เลยทำให้การร้องของเขาอะมันมีพลัง
ใช่
มากขึ้นไปอีกนึกออกปะ
ใช่
อันตรายมากอันตรายคริสพีรวัตรเนี่ยไปยืนกับนักร้องนักร้องบางคนกลัวเลยเนี่ย
inner ดีมาก อืม
อย่างนี้จริงๆนะ
เก่งมากลูกคือชอบทั้งชอบทุกอย่างทั้งเทคนิคแล้วก็อารมณ์และอารมณ์แบบเชื่อว่าเอออยู่อยู่เข้าถึงอารมณ์เพลงจริงๆว่า
เศร้าจริง อืม
มันมาจากตัวเองจริงๆอ่ะ
สิ่งสำคัญที่เห็นเลยในโชว์นี้คือความตั้งใจของพี่คริส ว่าเขาตั้งใจมากที่จะมาโชว์ในวันนี้แล้วเขามาพร้อมที่จะเหมือนแบบมาบอกกับทุกคนแบบเปิดประกาศศักดาเลยอะว่าวันนี้ฉันจะมามาเป็นแบบ artist
อืม นักร้องใช่เพราะว่าอันเนี้ยเราไม่รู้นะว่าก่อนหน้านี้เราเราไม่เคยฟังเขาร้องสดๆแบบเต็มเพลงอ่ะ
จริงๆ เออเออเออ
อันเนี้ยเต็มเพลงครั้งแรก
แล้วมันจึ้งอะ
โอ้โห
มันแบบคริส พีรวัตรคือนักร้องเท้าเอวอยู่หลังเวที เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
จริงมึงเชื่อกูเหอะ ทุกคนงงแล้วว่า
แม่
ไม่เราเราสิ่งที่จะต้องชีมอีกเรื่องหนึ่งคือดนตรีอ่ะมันไม่มี
งด
backing track คือแม่งเล่น band หมดเลยสิแม้กระทั่งเสียงกดตึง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 อ่ะที่เป็นเสียงนาฬิกา
อืม
คือยังใช้เป็นคีย์บอร์ดเลยแล้วทุกอย่างเป็นกลองเป็นอะไรหมดเลยไม่มีเสียงคอรัสช่วยเลยพี่คริสแม่งเก่งมาก
อืมเก่งจริง
ไม่มี backup vocal เลยมันแบบเขาเขายืนได้ไงวะก็ยืนอยู่ตรงนี้ได้ยังไงอ่ะ
อืม ก็ยืนหนึ่งอยู่นะ
ยืนหนึ่งนะ
<laughs> เออ
เนี่ยมันทำให้ยิ่งอยากดูคอนของโปรเจกต์ Boys Don't Cry นะ
อืม
เพราะว่าเราเห็นความตั้งใจหลายคนแล้วอ่ะมันก็ได้ว่า
มันดีทุก
คือเพลงมันดีทุกทุกคนเลยเออแล้วก็พี่คริสดูเป็นคนที่มี
มันมันดีมาตลอด
passion มากแล้วก็ดูมีความสามารถแบบหนักมากๆอ่ะในเรื่องของวงการเพลงอ่ะ
จริงจริง เห็นเลยอ่ะมันเห็นชัดเลยอ่ะ
ทำอะไรอ่ะ ทำอะไร
เอามาถูกทางนะถ้าจะเอาดีแบบ
มามาถูกทางแต่นักร้องแบบ
นักร้องเครียดอ่ะ
นักร้องเครียดแล้วอ่ะร้องเงี้ย <laughs> ถ่ายทอดเงี้ยนักร้องงงไงอ่ะ เออ
ดีจริงอ่ะดีจริง
โหสิบเลยอะสิบสิบสิบเลยนะคนเนี้ยอืม
สิบสิบสิบให้แบบให้ให้เลยอ่ะ
อืม
นะคริสพิรวัตรนะ
อ่ะเรามาคอมเมนต์กันนะคะ ทางโชว์ของไบร์ทแล้วก็โชว์ของพี่คริสพิรวัตรนะคะกับเพลงขอโทษที่ยัง
เออ Move ไปไหน อืม ร้องไห้
ร้อง
Missing
<laughs> เกลียดอะเกลียดเราสองคนนะจังหวะ เรามาคอมเมนต์กันว่าคนที่เป็นเมนไบร์ทก็คอมเมนต์เรื่องไบร์ทกันได้เลยเนาะวิเคราะห์ต่อจากเราแล้วก็มาชื่นชมไบร์ทกันได้
อืม ใช่ค่ะ
แล้วก็พี่คริสพิรวัตรก็เช่นกัน
ใช
คนที่เป็นแบบแฟนคลับของพี่คริสเนาะก็มาให้กำลังใจใต้คอมเมนต์เราก็ได้
่
แล้วก็มาพูดคุยมาร่วมแชร์ความคิดเห็น แล้วก็เออมุมมองของพี่คริสอะไรเงี้ย
อืม อืมใช่ค่ะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่แน่นอนกับ
ก็ได้
reaction เพลงอื่นๆนะคะบนเวที T-pop Stage นะคะก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะคะทุกคนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ
แน่นอน
ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe
แล้วก็กดกระดิ่งด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ